แล้วถ้าเสือไม่มา
<laughs> ดูสิ ดูเอว <laughs> หาไม่เจอแล้ว
จริงๆรำนี่ออกรายการนะ
<laughs> สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ วันนี้ก็ครัวสมพรปากขอต้อนรับนะฮะ Welcome แม่น้อยนิวยอร์กนะฮะ USA นะครับ เดินทางมานะครับที่ลานองค์ปู่นะฮะ แล้วก็นะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็มีการนะรำนะรำถวายองค์ปู่นะฮะแม่น้อยก็เป็นเจ้าภาพนะครับเครือญาตินะครับผมนะ เป็นบรรยากาศตุ้มโฮมที่สุดอบอุ่นมากๆเลยนะครับ
นี่ขนาดหนูไม่หิวเลยเต็มถ้วยแล้วเนี่ย
หลายท่านก็คงจะนะได้ยินชื่อนะฮะ แล้วก็ ชื่อเสียงเรียงนามนะฮะถึง นะคุณงามความดีหรือสิ่งดีๆนะฮะที่แม่น้อยนะครับ ได้นะฮะ กระทำมาตลอดนะของการเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะฮะแล้วก็เป็นเสมือนกับนะ FC นะท่านหนึ่งนะที่อยู่เคียงข้างลุงกับป้ามานะแสนนานนะครับ นะและแน่นอนนะท่านยังคง ยืนหยัดในความรู้สึกนะมั่นคงในจิตใจไม่เคยเปลี่ยนนะครับ รวมถึงนะครับสิ่งที่นะทุกท่านเคยได้ฟังนะจากปาก นะของป้าเองนะครับ ก็ ในเรื่องของการซื้อที่ดินนะฮะด้านหน้าโซนทิศเหนือนะฮะ จากนะเจ้าของเดิมนะฮะ ให้กับนะวังปู่นะครับ นี่คือนะทรัพย์สินที่เป็นมูลค่าชิ้นใหญ่ที่ทุกท่านนะได้รับทราบกันนะฮะนอกเหนือจากนั้นก็จะมีในเรื่องของ นะเจ้าภาพบายศรีเจ้าภาพหลักนะในงานบวงสรวงทุกปีนะครับ แล้วก็นะการสนับสนุนอีกมากมายหลายครั้งหลายครานับไม่หวาดไม่ไหวไม่ถ้วนเลยทีเดียวนะครับ
เฮ้ย
นะแม่น้อยนั้นเป็นนะ มาบุคลากรที่มีคุณภาพนะฮะในแวดวงการศึกษานะครับ <laughs> นะเป็นนะตำแหน่งของท่านเป็นถึงนะศาสตราจารย์ นะครับ แล้วก็นะมีวุฒิทางการศึกษาในระดับ นะปริญญาเอกนะหรือด็อกเตอร์นะฮะ ท่านคงจะเคยได้ยินคำพูดที่ว่าเอ๊ะคนที่เป็น FC ลุงกับป้าเนี่ยนะครับ นะเป็นคน นะเราเคยได้ยินการบูลลี่หรือด้อยค่าเนาะนะฮะ จากนะคนที่เขาไม่ได้ติดตามลุงป้าเนาะนะครับ แม้แต่นะครับพี่เสือเองนี่ก็โดนบ่อยนะครับ
รอบนี้บอกไม่ได้ซื้อมาม่านะซื้อ
นะว่าเอ๊ะเป็น YouTube มาอยู่กับลุงกับป้า
จะมิ้ว
เป็น FC นะฮะมาอยู่กับลุงกับป้ามาติดตามชีวิตลุงพลป้าแตนได้ยังไงนะฮะ
หน้าตาดีขึ้นมากเลย ตอนตั้งแต่
เป็นเหมือนพวกไม่มีการศึกษาพวกมีความรู้พวกไม่มีสมองนะอันนี้คือคำพูดที่เราได้ยิน
เขาประกวดร้องเพลง
ได้ฟังมาอยู่ตลอดนะฮะ
ว่าแน่สนุก
แต่สิ่งนี้ก็เป็นการพิสูจน์แล้วว่านะฮะ
สนุกมาก ไปงานอ่ะ
นี่คือ FC คุณภาพนะนอกจากนี้ก็ยังมี FC อีก
ไปอยู่ไหนไม่รู้แหละด้วยความที่เป็นตัวตน
นะหลายหลายท่านนะฮะที่เป็น FC นะฮะที่ติดตามลุงป้ามาตลอดนะฮะโดยที่ท่านคือพลังเงียบนะไม่แสดงตัวนะครับ
แล้วร้อง เขาประกวดหรือเปล่า ยังไม่ถามผมว่าร้องหรือยัง
ล้วนแต่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะพี่เสือได้มีโอกาสนะตามลุงป้าไป นะสถานที่ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นนะติดต่อราชการบางครั้งนะหรือว่าไปเที่ยวนะ ในระหว่างทางนะฮะ
ก็เป็นสิ่ง
เราจะได้เจอนะผู้คนมากมายหลายอย่างหลายหน้าที่การงานนะฮะมีตำแหน่งใหญ่โตนะครับท่านคือ FC ที่ เข้ามาบอกลุงกับป้าว่ายังคงติดตามอยู่นะแต่ว่าไม่ได้คอมเมนต์ไม่ได้ นะแสดงความคิดเห็นเข้ามานะฮะให้กำลังใจนะสู้ๆนะครับ
ลุงก็มาบอกว่า เพราะเราทำอะไร
นะบางท่านก็โอ้โหเป็นตำแหน่งที่พี่เสือนะคาดไม่ถึงนะ
คือช่วยในเรื่องของการ
อย่างตอนที่เราไปเที่ยวที่สัตหีบชลบุรีนะที่ไปสวนน้ำรอบนั้นเนาะนะ
ช่วยในเรื่องของ
ที่ไปนอนบ้านพักพูลวิลล่านะ
อะไรจะดีแต่แรก
เราก็เจอกับนะระดับนะ
ก็เลยบอกว่ายังไม่ต้องเดินก็ได้
อธิการบดีมหาวิทยาลัยดังนะครับ
พูดเดียว
แต่ตอนนี้ได้ร้องเพลงก็คงจะ
วันนี้หัวเราะแล้วก็ยิ้มแล้วก็คุยกับหนูนะเหมือนกับแบบคุยแบบส้มตำก็มีแต่ให้สั่งเองแต่ลุงเราไม่สั่งไงเขาไปตั้งแต่แรก
ที่หลังต้องสั่ง
ไม่สั่งอะไรไม่ใช้เงินเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้ก็คง เดินแล้วก็คงต้องกินอะไร
ใช่ค่ะ
อุ้ยเหนียวไอ้นี่ มันไม่เสียทีไปซื้อมีป่ะฝั่งนู้นอ่ะ ไม่มีดิ พอแล้ว
น้ำมนต์ชอบกินตับ น้ำมนต์ชอบกินตับไก่แต่พี่โอมอ่ะ
กินอะไร
ไม่กิน
ไปกินเผื่อน้ำมันไว้เลยนะ
แต่น้ำพี่โอมจะกินแบบพวกปีกพวกน่องอะไรอย่างเงี้ย สองคนในความแตกต่าง
แตกต่างกันจริงๆ
ต่างจริงๆ ก็เหมือนเขาเกิดแหละ พี่เกิดเช้าน้องเกิดเย็น
นี่น่าเนาะ
ใช่ค่ะพี่เกิด7 โมงเช้าน้องเกิด5 โมงเย็น คือมัน แล้วความคิดอะไรเขาก็ไปคนละแนวเลย
รู้แล้วเดี๋ยวหนูไม่ถึงแล้วแม่ตักได้อยู่นะลอง ให้
ดาไปเลยค่อยค่อยไปดีเลย
ไม่ตักก่อน ไม่ตัก เผ็ดไหมก็ทำอร่อยนะ ไม่เผ็ดที่ว่าอร่อยคือไม่เผ็ด คนอื่นอาจจะบอกว่าก็จืด
ค่อยกินกับป้ามาทีนึงอ่ะ
พรุ่งนี้สอบใช่ไหมเนี่ย
เราจะไปกิน
สอบ ต่อไปภาคแล้ว
อ้าวก็ติดเลยสิจะ
เป็นภาค เอาอีกไหมข้าวอีกไหมตุ้มตักให้
ไม่เอาจ้ะ
แล้วแก้วเหนือเป็นไง หนึ่ง โอเคนะ แล้วขับรถไปไหน เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เอาไว้ทางใจเหนื่อย
ที่อยู่ที่ว่าไอ้น้องคนนั้นน้องสาว เดินก็เดินลำบาก
ตอนมาฝนตกไหมคะ
โอ้ยอยู่ที่บ้านโนนที่บ้านแม่นะเขาบอกว่าปู่คงไม่ให้ตกมาก
รอพา
บอกให้ถึง โนนปู่อย่าเพิ่งเล่นน้ำมากนะ
สรุปปอเทืองอะไรครับผมยังไม่หวานใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
อ่ะไวมากขอให้หวานนี่ไวมากเลย
เรียบร้อยแล้ว
แหมเขาเมื่อวานเช้าตั้งแต่8 โมงกันบ่าย 2ก็ไม่หวานเลยว่าสองแปลง
นี่กล้องเยอะแล้วก็ชอบกล้องใช่ไหมเหมือนลุงให้ยิ้มหน่อย
<laughs>
ถามว่าคนไหนเนาะแม่น้อยนิวยอร์ก
อ๋อ
เลยบอกว่า
นี่แหละ
ข้ามป้า
คนนี้แหละอ๋อไม่สีขาวเหรอ
ค่ะ
อ๋อ อ๋อไอ้ไลฟ์เหรอคะ
แม่ คุณแม่ซูซาน่าบอกว่าฝากสวัสดีแม่น้อยด้วยนะ
อ๋อ คงเจอกันนะคงเจอกันคงเจอกัน
ก็มาค่ะ
คงเจอกัน
อยู่ในไลฟ์
น่าจะได้เจอกับผู้ใหญ่ใจดี FC นะหลาย ๆ ท่านในช่วงงานบวงสรวงนะครับ
แต่แม่โอ้มันน่ารักจริงๆนะ
ยังไม่เห็นลูกเลยแม่ไม่น้อยเป็นไงอ้วนไหมอ้วนขึ้นไหมหรือว่า
เหมือนเดิมแต่ว่าเหมือนกับเขา
เขาพิกล้ามขึ้นใช่ไหม
ใช่
หมายว่า
เป็นโตเป็นผู้ใหญ่เป็นหนุ่มขึ้น
ถ้าหนูโตไปก็
มาดูกล้อง
เดี๋ยวกินข้าวออกกำลังกายกินข้าวออกกำลังกายอยู่
ไวเลยเข้าเลย
มาก
โตเป็นหนุ่มขึ้น
ครูจะซิทอัพ แต่คนนั้นไม่ได้ไปกล้าม เพราะว่ามันอยู่แค่ตรงห้องแคบๆไม่เหมือนที่นี่
ไม่น่าเชื่อเลยนะว่ายามจำได้
ไม่กินค่ะพี่ผัดไทยกินกล้วยไปลูกหนึ่งกินกล้วยหอมไปลูกหนึ่ง
ก็นั้นไปครั้งเดียวเองใช่ไหม
ไปครั้งเดียวแต่เขา
นะฮะนี่คือความอบอุ่นนะฮะที่เห็นแล้วสุดประทับใจ คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ